ก็ประทับใจในการเตรียมงานของทาง SCG เองที่เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือมาพร้อมที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติจริงทุกคนเลย ผมก็คือได้ทุก station ได้ทำทุกอันเลย แล้วก็ได้ลองใช้เครื่องมือจริง
เรียนรู้เกี่ยวกับการเชื่อม เพราะว่ามันมีอีกแบบหนึ่งเข้ามาก็คือการเชื่อมแบบเชื่อมชนได้ลงมือทำจริงๆทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าที่โครงการก็มีใช้ท่อที่เป็น SCG
ทฤษฎีพี่ๆก็สอนให้ความรู้อะไรเราเงี้ยครับเทคนิคต่างๆไงครับในภาคปฏิบัติก็มีครบถ้วนเมื่อก่อนตอนอยู่หน้างานอย่างเงี้ยเราก็มีข้อสงสัยอย่างเงี้ยเรามาเราก็ได้ความรู้กลับไปแนะนำทางทีมงานช่างที่หน้างานของเราได้ต่อไปครับ
ประทับใจพี่ๆที่เป็นวิทยากรทุกท่าน ขั้นตอนการทำงานแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาว่ายังไงในอนาคตก็ต้องเจอแน่ๆ
ตอนเขาให้ความรู้ดีมากนะครับสิ่งที่ประทับใจครับ ขั้นตอนการเชื่อมท่อ PPR ก็ชัดเจนที่ผมเคยทำมาไม่เคยได้ทำแบบนี้ครับผม คือเหมือนได้คำตอบแล้วก็วิธีการแก้ไข
Last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but
อยากให้ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ผู้รับเหมาหลักโอบายชินะครับผู้รับเหมาช่วง ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือกัน มีการประสานงานที่ดีกับกัน เข้าใจเนื้องาน เข้าใจความต้องการของเจ้าของโครงการ ผมรับรองว่างานของเราเนี่ยออกมาต้องเป็นงานที่ดี แล้วก็ตรงตามเป้าหมายก็คือ Zero Defect
Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.